มีการประกาศเหตุฉุกเฉินผ่านทางโทรทัศน์ โดยแจ้งว่าไวรัสสายพันธุ์ใหม่ปรากฏขึ้นที่สนามบิน ผู้ติดเชื้อจะกลายเป็นคนที่มีพฤติกรรมรุนแรงอย่างน่ากลัว ครู่ต่อมาภาพในข่าวก็แสดงให้เห็นว่าสนามบินได้เกิดไฟไหม้ 2 เดือนต่อมาไวรัสดังกล่าวได้แพร่กระจายไปทั่วโลกจนกลายเป็นการระบาดครั้งใหญ่ มันเปลี่ยนผู้คนให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายกับซอมบี้ผสมกับสัตว์ร้าย ซึ่งถูกเรียกว่า Feral รัฐบาลพยายามจัดตั้งเขตกักกันโรค แต่กลับมีประชาชนจำนวนมากออกมาประท้วงต่อต้าน และเรียกร้องสิทธิให้กับเหล่า Feral โดยกล่าวว่าพวกเขายังคงเป็นมนุษย์กองทัพจึงเข้าควบคุมพื้นที่ตามท้องถนน และเข้าปะทะกับประชาชน เพื่อบังคับให้พวกเขากลับบ้าน แต่สถานการณ์กลับยิ่งเลวร้ายลงไปกว่าเดิม ในบ่ายวันหนึ่ง สัญญาณโทรทัศน์ทุกช่องขาดหายไป อาบิเกลกับน้องชายได้รับโทรศัพท์จากพ่อ ซึ่งเป็นนักบิน เขาอธิบายว่าตอนนี้งานของเขาล้นมือ เนื่องจากต้องคอยช่วยเหลือผู้คน พ่อบอกกับลูกทั้งสองว่า พวกเขาจะปลอดภัยเมื่ออยู่กับแม่ ทันใดนั้น เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นมาจากชั้นบน ทั้งครอบครัวจึงรีบวิ่งออกจากบ้าน ในขณะที่พวกเขากำลังขึ้นรถ Feral ตัวหนึ่งก็กระโจนเข้ามาโจมตีแม่ อาบิเกลรีบหลบไปซ่อนใต้ท้องรถ เธอต้องทนเห็นแม่ถูก Feral จัดการเต็มสองตา จากนั้นมันก็หันไปเล่นงานน้องชายของเธอ พอเสียงไซเรนจากรถตำรวจดังขึ้นใกล้ๆ Feral ก็รีบวิ่งหนีไป อาบิเกลได้ยินเสียงน้องชาย เรียกชื่อเธอออกมาเบาๆ ทันใดนั้น แม่ก็กลายร่างเป็น Feral และสังหารน้องชายของเธอไปอีกคน มิเกลร้องไห้ออกมาไม่หยุด พอแม่ได้ยินเสียงก็พุ่งเข้ามาหาเธอ แต่แคสเซียสก็ช่วยอบิเกลไว้ได้ทันเวลา อบิเกลสวมกอดเขาเพื่อแสดงความขอบคุณ แต่ไม่นาน น้องชายของเธอก็กลายเป็น Feral เช่นกัน แคสเซียสจึงบอกให้อบิเกลหลับตา ก่อนจะลั่นไกสังหารเด็กชาย 10 ปีต่อมามนุษย์หลงเหลืออยู่เพียงน้อยนิด และธรรมชาติก็เข้ายึดครองเมืองต่างๆ ที่กลางป่า อบิเกลซึ่งโตเป็นวัยรุ่นกำลังออกล่าสัตว์ เห็นได้ชัดเลยว่าแคสเซียสฝึกฝนเธอมาเป็นอย่างดี อบิเกลสามารถล้มกวางโดยกระสุนแค่เพียงนัดเดียว แต่ถึงอย่างนั้นแคสเซียสก็ยังต่อว่าที่เธอนั้นใจร้อนเกินไป และขาดความอดทน พอตกกลางคืน ทั้งสองคนก็ตั้งแคมป์เพื่อพักแรม แคสเซียสทำการตรวจสอบว่ากับดักลวดถูกวางเอาไว้หมดแล้ว หลายชั่วโมงหลังจากนั้นลวดเส้นหนึ่งก็ส่งเสียงดัง แคสเซียสสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขารีบออกจากเต็นท์มาตรวจสอบ และพบว่ามีเศษขนติดอยู่ที่ลวด จากนั้นก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง แคสเซียสรีบเข้าไปสงบสติอารมณ์มา ก่อนจะควักปืนออกมายิง Feral ที่กำลังพุ่งเข้ามา เขาคิดว่า Feral ตัวนี้อาจจะเป็นหน่วยสอดแนมของฝูงที่ถูกส่งมาสำรวจ แคสเซียสรีบปลุกอบิเกลและเตรียมออกเดินทางทันที หลายวันต่อมาทั้งสองยังคงเดินทางอย่างต่อเนื่อง และทุกครั้งที่หยุดพักแคสเซียสก็จะฝึกฝนการเอาตัวรอดให้กับอบิเกล อยู่มาวันหนึ่ง พวกเขาเห็นรถคันหนึ่งอยู่ไม่ไกล ทั้งคู่จึงชักปืนไรเฟิลออกมาเพื่อเตรียมซุ่มยิง ชายคนหนึ่งกำลังจัดการกับ Feral แต่แล้ว Feral อีกตัวก็วิ่งเข้ามาจากด้านหลัง อบิเกลอยากช่วยชายคนนั้น แต่เธอกลับยิงเร็วเกินไป ทำให้กระสุนพุ่งไปโดนชายคนนั้นพร้อมกับ Feral อีกตัว แคสเซียสทำการสังหาร Feral ที่ออกมาจากรถ พอเห็นว่าปลอดภัย อบิเกลก็เข้าไปค้นหาเสบียง ขณะที่แคสเซียสใช้มีดจัดการกับชายคนนั้นด้วยความสงสาร ก่อนจะถอดรองเท้าของเขาออก ในตอนนั้นเอง วิทยุในรถก็พยายามติดต่อกับคนขับ อบิเกลอยากเตือนปลายสายเกี่ยวกับฝูง Feral ที่อยู่ในบริเวณนี้ แต่แคสเซียสก็ห้ามเธอเอาไว้ ทันใดนั้นก็มีรถหลายคันขับมายังจุดที่พวกเขาอยู่ กลุ่มผู้รอดชีวิตลงมาล้อมทั้งคู่เอาไว้พร้อมกับอาวุธ พวกเขาตรวจสอบร่างของชายที่เสียชีวิต และพบว่าเขาตายจากกระสุนของมนุษย์ จึงสรุปว่าแคสเซียสและอาบิเกลจงใจฆ่าเพื่อนของพวกเขาเพื่อปล้นเสบียง หัวหน้ากลุ่มขู่จะฆ่าทั้งสองคน แคสเซียสกับอาบิเกลจึงเริ่มลงมือ โดยโจมตีคนที่อยู่ใกล้ที่สุดเพื่อแย่งอาวุธกลับมา จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เล็งปืนใส่กัน จนกระทั่งหญิงตั้งครรภ์ที่ชื่อเมแกนลงมาจากรถและพยายามไกล่เกลี่ยสถานการณ์ จังหวะนั้นเองหมาก็ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความตกใจ ฝูง Feral ปรากฏตัวและล้อมพวกเขาเอาไว้ ทุกคนจึงได้เปิดฉากยิงทันที พวกเขาพยายามต่อสู้อย่างเต็มที่ แต่ฝูง Feral ก็มีจำนวนมากเกินไป แคสเซียสกับอาบิเกลจึงชักมีดออกมา และเข้าไปต่อสู้กับพวกมันในระยะประชิด อย่างไรก็ตาม ผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ ถนัดแค่เพียงการใช้ปืน ในไม่ช้า ฝูง Feral ก็เริ่มฆ่าพวกเขาไปทีละคน ผู้หญิงคนหนึ่งพยายามจะปาระเบิดขวด แต่กลับถูก Feral โจมตี จนระเบิดหลุดมือ และตกใส่รถยนต์ แรงระเบิดที่เกิดขึ้นทำให้แคสเซียสนั้นกระเด็นออกไป มีผู้รอดชีวิตคนหนึ่งถูกกัด และพยายามจะ shutdown ตัวเอง แต่กระสุนของเขาหมด ชายคนนั้นจึงได้กลายร่างเป็น Feral หัวหน้ากลุ่มถูก Feral ขนาดยักษ์จับตัวได้ และทุบเขาจนเสียชีวิต Feral อีกตัวพุ่งไปโจมตีเดวิดสามีของเมแกน แต่เขาก็ถีบมันกระเด็นออกไป อาบิเกลจึงรีบพาเดวิดกับเมแกนไปที่รถ ขณะที่แคสเซียสต่อสู้กับ Feral อีก 2-3 ตัว ก่อนจะตามพวกเขาขึ้นไป พอรถออกตัว Feral ตัวหนึ่งก็กระโดดขึ้นมาบนหลังคา แคสเซียสเบรกรถทันทีเพื่อสลัดมันออกไป อาบิเกลใช้จังหวะนี้คว้าของขึ้นรถ และพวกเขาก็หลบหนีไปได้สำเร็จ Feral ยักษ์พบว่ามนุษย์ได้ฆ่าแฟนสาวของมัน จึงคำรามออกมาอย่างโกรธแค้น พอมาถึงที่ถนน อาบิเกลได้ตรวจสอบเสบียง และพบว่าตอนนี้กระสุนใกล้จะหมดแล้ว เมแกนบอกว่าเดิมทีกลุ่มของเธอกำลังมุ่งหน้าไปยังชุมชนริมแม่น้ำ เธอตั้งครรภ์ได้ 8 เดือนแล้ว และตั้งใจจะไปคลอดลูกที่นั่น แต่อาบิเกลกับแคสเซียสกลับคิดว่าการตามหาชุมชนเป็นเรื่องที่เสี่ยงเกินไป เพราะหลายๆชุมชนที่พวกเขาเคยไปมาล้วนแต่ถูกทำลายจนไม่เหลือชิ้นดี จากนั้นจู่ๆรถก็เกิดหยุดขึ้นมากระทันหัน พวกเขาพบว่าตอนนี้เครื่องยนต์ได้พังไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งกลุ่มจึงต้องออกเดินเท้ากันต่อ จากนั้นไม่นาน พวกเขาก็เดินทางมาถึงที่เมืองร้างแห่งหนึ่ง และตกลงว่าจะค้างคืนกันที่นี่ พวกเขาช่วยกันตรวจสอบอาคาร เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีพวก Feral อยู่ใกล้ๆ จากนั้นก็ตั้งแคมป์เพื่อพักแรม เมแกนเสนอว่าจะแบ่งปันอาหารของเธอ แต่แคสเซียสและอาบิเกลก็บอกว่าพวกเขาจะกินแต่ของที่ล่ามาเท่านั้น เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากการติดเชื้อ เดวิดกับเมแกนเล่าว่าพวกเขาเคยติดต่อกับชุมชนผ่านทางวิทยุ จึงรู้ว่า ที่นั่นมีเสบียงและหมออยู่จำนวนมาก แต่การจะเดินทางไปที่นั่นอาจจะต้องใช้เวลาถึง1สัปดาห์ อบิเกลจึงบอกว่าเธอกับแคสเซียสกำลังเดินทางไปที่ชายฝั่งตะวันตก เพื่อใช้เรือหลบหนีไปที่เกาะ พอแคสเซียสติดตั้งลวดกับดักเสร็จ เขาก็นำแผนที่ออกมา และชี้เส้นทางให้เดวิดกับเมแกนดู ว่าพวกเขาต้องเดินไปยังทิศทางไหนเพื่อไปถึงชุมชน แต่แคสเซียสปฏิเสธที่จะตามไปด้วย โดยให้เหตุผลว่าฝูงเฟอร์รอลจะต้องตามกลับมาแก้แค้นพวกเขาอย่างแน่นอน อบิเกลจึงขอคุยกับแคสเซียสเป็นการส่วนตัว เธอขอร้องให้แคสเซียสช่วยเดวิดกับเมแกน และบางทีชุมชนที่พวกเขาพูดถึงอาจจะไม่เหมือนกับที่พวกเราเคยเจอมา แต่ไม่ว่ายังไงแคสเซียสยังคงยืนกรานคำเดิม ในตอนดึกฝูงเฟอร์รอลได้ตามรอยพวกเขาจนได้พบกับรถที่ถูกจอดทิ้งไว้ พวกมันจึงเดินไปตามถนนมุ่งหน้าเข้าสู่เมือง ขณะเดียวกันชายหนุ่มสองคนต่างนอนไม่หลับ แคสเซียสหยิบกระสุนที่เขาเก็บเอาไว้ออกมาให้เดวิดดู พร้อมกับบอกว่าเขาพกมันติดตัวเอาไว้เสมอ เผื่อว่าวันหนึ่งหากเขาถูกเฟอร์รอลกัดขึ้นมา ส่วนของที่เดวิดพกติดตัวก็คือบุหรี่หนึ่งมวนกับขาที่ได้รับบาดเจ็บ ทั้งสองคนพูดคุยกันและเริ่มสนิทกันมากขึ้น สุดท้ายแคสเซียสก็ตัดสินใจจะช่วยพาพวกเขาเดินทางไปยังชุมชน เช้าวันรุ่งขึ้นอบิเกลได้ยินเสียงบางอย่าง จึงลงไปที่ชั้นล่างเพื่อตรวจสอบ เธอถูกเฟอร์รอลตัวหนึ่งโจมตีทำให้ปืนหลุดมือ แต่อบิเกลก็สามารถใช้มีดจัดการกับมันได้อย่างรวดเร็ว เฟอร์รอลตัวที่2เริ่มไล่ตามเธอมา อบิเกลจึงโยนมันลงไปจากตึก แต่ก็เกือบจะตกตามมันลงไปด้วย โชคดีที่แคสเซียสเข้ามาคว้าตัวอบิเกลได้ทันเวลา พอฝูงเฟอร์รอลมาถึงที่ตัวอาคาร พวกเขาก็หลบหนีออกไปกันหมดแล้ว เฟอร์รอลตัวหนึ่งไปสะดุดเข้ากับลวดกับดักทำให้มันตายคาที่ในทันที หลังจากเดินทางมาได้สักพัก อบิเกลก็จำได้ว่า ตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ใกล้กับสนามบินพลเรือนแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ที่พ่อของเธอเคยจอดเครื่องบินลำเล็กเอาไว้ แคสเซียสไม่เห็นด้วยที่จะเดินทางไปที่นั่น เพราะสนามบินเป็นพื้นที่โล่ง และพวกเฟอร์รอลจะสามารถล้อมจับพวกเขาได้ง่าย แต่อีก 3 คนต่างต้องการเดินทางไปที่นั่น แคสเซียสจึงต้องยอมทำตามเสียงส่วนมาก หลังจากเดินทางไปได้สักพัก พวกเขาก็พบกับอาคารเก่าแห่งหนึ่ง พร้อมกับรถยนต์ ซึ่งมีศพของชายคนหนึ่งที่เพิ่งถูกยิงเสียชีวิตไปไม่นาน แคสเซียสบอกให้อบิเกลเข้าไปตรวจสอบภายในอาคารเพื่อหาเสบียง และจะออกเดินทางต่อทันทีเมื่อเธอกลับมา พอแคสเซียสรู้สึกว่าบริเวณนี้อาจไม่ได้มีแค่เพียงพวกเขาเท่านั้น อบิเกลพบแค่เพียงกาแฟเล็กน้อย และไม่ทันสังเกตว่ามีครอบครัวหนึ่งกำลังแอบซ่อนอยู่ที่ห้องหนึ่งของอาคาร แคสเซียสเข้าไปตรวจสอบที่ท้ายรถ และได้พบกับรถเข็น จึงบอกให้เมแกนใช้มัน หลังจากที่พวกเขาออกเดินทางต่อได้ไม่นาน ฝูงเฟอร์รอลก็ตามมาถึงที่อาคาร และสังหารครอบครัวที่ซ่อนอยู่ในนั้นจนหมด กลุ่มของแคสเซียสมาถึงที่สนามบิน และพบว่าตอนนี้ไม่มีเครื่องบินหลงเหลืออยู่เลย เดวิดกับแคสเซียสจึงปรึกษากันว่าจะเอายังไงต่อไปดี แต่จู่ๆอบิเกลก็เข้ามาขัดจังหวะพวกเขา เมื่อเธอได้พบกับโรงเก็บเครื่องบินของพ่อ และภายในนั้นก็มีเครื่องบินจอดอยู่ ซึ่งเดวิดที่เป็นช่างก็สามารถซ่อมมันได้ ในขณะที่เดวิดจัดการกับงานของเขา แคสเซียสกับอบิเกลก็ช่วยกันสำรวจภายในอาคาร อบิเกลพบรูปถ่ายของเธอกับพ่อ หล่นอยู่ที่พื้นจึงหยิบมันขึ้นมาแขวนเอาไว้บนผนังอีกครั้ง จังหวะนั้นเอง ฝูง Feral ก็มาถึงที่สนามบิน ทุกคนรีบขึ้นเครื่อง แม้ว่ามันจะยังไม่พร้อมใช้งานก็ตาม แคสเซียสพยายามยิงเพื่อถ่วงเวลา ในขณะที่เดวิดเริ่มหมุนใบพัดด้วยมือเพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ อาบิเกลมีความรู้ในการขับเครื่องบินแค่เพียงเล็กน้อยทำให้มันเคลื่อนตัวได้ช้ามาก ฝูง Feral เข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ โชคดีที่อาบิเกลหาปุ่มควบคุมที่ถูกต้องเจอ จนเครื่องบินเร่งความเร็วขึ้นมาได้ แต่ Feral ตัวหนึ่งก็กระโดดมาเกาะประตูเอาไว้ แคสเซียสจึงยิงมันร่วงลงไป และเครื่องบินก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม พวกเขาบินอยู่ได้ไม่นาน เครื่องก็เกิดขัดข้อง และตกลงมาอย่างรวดเร็ว อาบิเกลพยายามจะลงจอด แต่สุดท้ายเครื่องบินก็พุ่งชนเข้ากับต้นไม้ก่อนจะกระแทกกับพื้นอย่างแรง โชคดีที่มันไม่พลิกคว่ำทำให้ทุกคนได้รับบาดเจ็บแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นพวกเขาก็ออกเดินเท้ากันต่อ จนได้พบกับสถานีรถไฟ หลังจากตรวจสอบความเรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็ตัดสินใจจะค้างคืนที่นั่น แคสเซียสกางแผนที่ออกมาดู เขาคาดว่าจะต้องใช้เวลาอีก 2 วันกว่าจะไปถึงที่ชุมชน อาบิเกลตรวจสอบเสบียง และพบว่ากระสุนของพวกเขาใกล้จะหมดเต็มทีในตอนที่เมแกนกับแคสเซียสแบ่งอาหารกัน แคสเซียสก็ยอมรับกับเธอว่าเมแกนทำให้เขาคิดถึงภรรยาที่จากไป แคสเซียสเคยฆ่าครอบครัวของเธอ เนื่องจากพวกเขานั้นติดเชื้อ จากนั้นไม่นานภรรยาของเขาก็ทำการ shutdown ตัวเอง เนื่องจากเธอไม่สามารถทนรับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นได้ แคสเซียสยังได้พูดถึงเด็กชายคนหนึ่งที่เคยถูก Feral กัดแต่ไม่โดนเส้นเลือดใหญ่ทำให้เขาต้องใช้เวลานานหลายวันกว่าจะกลายเป็น Feral โดยสมบูรณ์ ขณะเดียวกันเดวิดได้เข้าไปตรวจสอบข้อเท้าของตัวเองในที่ลับตาคน แท้จริงแล้วเดวิดนั้นติดเชื้อ เขารู้ดีว่าถึงเวลาที่จะต้อง shutdown ตัวเองแล้ว เดวิดหยิบปืนขึ้นมา แต่เขาก็ไม่กล้าพอจะทำมัน วันต่อมาขณะที่ทั้งกลุ่มกำลังเดินอยู่กลางแดด เดวิดเริ่มรู้สึกไม่สบาย และแคสเซียสก็สังเกตเห็นเลือดที่ไหลออกมาจากขาของเขา แคสเซียสเข้าไปตรวจสอบทันที พอเขารู้ความจริง แคสเซียสก็บอกกับเดวิดว่าเขาจะต้องไปบอกเรื่องนี้กับทุกคน ไม่เช่นนั้นเขาจะเป็นคนจัดการกับเดวิดเอง เย็นวันนั้นทุกคนพบกับบ้านหลังหนึ่งที่มีไฟเปิดอยู่ พอเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็มีเสียงดังออกมาว่าพวกเขาต้องการอะไร แคสเซียสคิดว่าสถานการณ์นี้ดูอันตรายเกินไป แต่อาบิเกลกลับเดินเข้าไปใกล้ๆ และอธิบายว่าพวกเธอมากับคนท้องและต้องการความช่วยเหลือ นอร์ตันจึงเปิดประตูออกมาและเล็งปืนไปที่ทุกคน เขาสั่งให้วางอาวุธทั้งหมดไว้ที่หีบด้านนอกก่อนจะเชิญทุกคนเข้าไปในบ้าน นอร์ตันแสดงท่าทีเป็นมิตร และอธิบายว่าเขาเป็นวิศวกรจึงได้สร้างอุปกรณ์ที่สามารถผลิตไฟและน้ำร้อนได้ขึ้นมา ก่อนจะพูดถึงภรรยาของตัวเอง แต่พอเมแกนถามถึงเธอ นอร์ตันก็ทำเป็นเพิกเฉย จากนั้นเขาก็แบ่งขนมปังและผักให้กับทุกคนกิน แคสเซียเชื่อมต่อแล็ปท็อปก่อนจะเปิดดูภาพถ่ายเก่าๆ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าภรรยาของเขากำลังตั้งครรภ์ก่อนจะเกิดโรคระบาดขึ้น พอแคสเซียตรวจสอบอาการของเมแกน เธอก็บอกกับเขาว่าตั้งแต่มาถึงที่บ้านหลังนี้ เธอก็ไม่รู้สึกถึงความเคลื่อนไหวของทารกในครรภ์เลย เมแกนจึงขอให้แคสเซียสสัญญาว่า หากเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เขาจะต้องปกป้องลูกของเธอให้ได้ หลังจากนั้นนอร์ตันก็ส่งเครื่องดื่มให้กับทุกคน ก่อนจะเล่าว่าเขาอาศัยอยู่ที่นี่มา 20 ปีแล้ว และเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับชุมชน ผ่านทางวิทยุ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจจะเข้าร่วม เพราะชอบใช้ชีวิตตามลำพัง จากนั้นนอร์ตันก็เริ่มพูดจาแย่ๆ เกี่ยวกับคนที่หมกมุ่น อยู่กับการกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม เขารู้สึกไม่เห็นด้วย และคิดว่ามนุษย์ควรได้รับบทเรียนจากโรคระบาดในครั้งนี้ เพราะมนุษย์เป็นคนทำลายโลกและศีลธรรมของตัวเอง จากนั้นแคสเซียสก็สังเกตเห็นมีดประหลาดเล่มหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ แต่ก่อนที่เขาจะได้ทำอะไร นอร์ตันก็รีบหยิบมันไปเสียก่อน ขณะเดียวกันเดวิดที่อาการแย่ลงเรื่อยๆ รีบวิ่งไปที่ห้องน้ำเขาพบว่าตอนนี้เชื้อโรคได้ลุกลามไปทั่วร่างกายแล้ว พอเดวิดออกมาจากห้องน้ำคนอื่นๆก็หมดสติไปกันหมด นอร์ตันได้แอบวางยาสลบเอาไว้ในเครื่องดื่ม เขาใส่เสื้อกาว พร้อมกับถือเครื่องมือประหลาดเอาไว้ในมือ พอนอร์ตันเห็นเดวิดก็รู้ทันทีว่าเขาติดเชื้อแล้ว นอร์ตันจึงเปิดใช้งานเครื่องมือของเขา มันส่งคลื่นความถี่สูงออกมาทำให้เดวิดทรุดตัวลงไปกับพื้นด้วยความเจ็บปวด นอร์ตันอธิบายว่าอุปกรณ์นี้ทำงานเหมือนกับนกหวีดของสุนัข ซึ่งจะมีผลเฉพาะกับผู้ติดเชื้อเท่านั้น พอนอร์ตันพูดจบเดวิดก็หมดสติไป ขณะเดียวกันฝูงเฟอร์รอลได้ตามพวกเขามาถึงที่สถานีรถไฟ พวกมันไม่หยุดพักและออกไล่ล่าต่ออย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ต่อมาเดวิดฟื้นขึ้นมา และพบว่าทุกคนถูกมัดเอาไว้ในห้องใต้ดิน นอร์ตันกำลังจดบันทึกข้อมูลการทดลองของเขา และเปิดเผยว่าเขาได้ขังภรรยาของตัวเองที่ติดเชื้อเอาไว้ในกรง นอร์ตันได้ปล่อยเธอออกมา และทำการควบคุมด้วยอุปกรณ์ เขาสั่งให้เธอโจมตีทุกคน แต่อบิเกลกับแคสเซียสนั้นเป็นนักสู้ ทั้งคู่จึงถีบภรรยาของนอร์ตันกระเด็นออกไป เห็นดังนั้นเธอก็เข้าไปเล่นงานเดวิดแทน เขาดิ้นจนหลุดออกมาจากเชือก และสามารถเอาชนะเธอไปได้ นอร์ตันรีบเปิดใช้งานอุปกรณ์ของเขาเพื่อหยุดไม่ให้เดวิดช่วยเหลือคนอื่น แต่เดวิดที่ยังไม่กลายร่างเป็นเฟอร์รอลเต็มตัว จึงสามารถฝืนความเจ็บปวดและคลายเชือกให้กับแคสเซียสได้สำเร็จ พอหลุดออกมาได้แคสเซียสก็คว้าปืน และพยายามจะยิงใส่นอร์ตัน แต่เขาก็วิ่งหนีไปได้ทัน ทุกคนจึงรีบวิ่งไปที่ด้านบน และขังนอร์ตันเอาไว้ในห้องใต้ดิน นอร์ตันพยายามใช้ขวานพังประตูออกมา อาบิเกลขโมยกุญแจรถมาได้ แคสเซียสรีบกลับไปเก็บข้าวของ และต่อยเดวิดไปด้วยความโมโห เขาต้องการจะยิงเดวิดเดี๋ยวนี้เลย แต่เมแกนกับอาบิเกลก็เข้ามาห้ามเอาไว้ ระหว่างที่ทุกคนกำลังมุ่งหน้าไปที่รถ ถุงน้ำคร่ำของเมแกนก็แตก จากนั้นนอร์ตันก็ออกมาจากบ้าน และพบว่าพวกเขาขับรถหนีไปแล้ว กลุ่มของแคสเซียสมุ่งหน้าเข้าไปในป่า และได้พบกับฝูงเฟอร์รอลพวกมันจึงออกไล่ล่าอย่างบ้าคลั่ง หลังจากขับรถไปได้สักพัก พวกเขาก็มองเห็นแสงไฟอยู่ไกลๆ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาใกล้จะถึงที่ชุมชนแล้ว จึงพยายามเร่งเครื่องเต็มที่ แต่ก็พบว่ามีต้นไม้ล้มขวางถนนอยู่ ทุกคนจึงต้องลงจากรถและเดินเท้ากันต่อ ขณะที่ฝูงเฟอร์รอลเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนพยายามจะยิงตอบโต้ จากนั้นกระสุนของเดวิดก็หมดลง และเขาก็รู้ตัวเองว่าใกล้จะกลายเป็นเฟอร์รอลเต็มที เดวิดจึงบอกให้ทุกคนหนีไป โดยที่เขาจะเป็นคนถ่วงเวลาพวก Feral ให้ คู่รักได้กล่าวอำลากันเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นแคสเซียสก็ยื่นกระสุนที่เก็บไว้ให้กับเดวิด พอทุกคนไปไกลแล้ว เดวิดก็จุดบุหรี่ขึ้นมาสูบก่อนจะหันกลับไปต่อสู้กับพวก Feral ด้วยมือเปล่า เขาจัดการกับพวกมันไปได้หลายตัว แต่แล้ว Feral ยักษ์ก็โผล่ออกมา ก่อนจะหักคอเดวิดจนเสียชีวิต Feral ที่เหลือยังคงไล่ตามผู้รอดชีวิตทั้ง 3 คนต่อไป อบิเกลคอยดักยิง Feral เพื่อคุ้มกันแคสเซียสที่กำลังอุ้มเมแกนอยู่ เขาตะโกนขอความช่วยเหลืออย่างสุดเสียง จนยามที่เฝ้าประตูชุมชนได้ยิน พวกเขาจึงเปิดฉากยิงใส่ Feral ทั้งหมดที่กำลังตามมา พอพวกมันเห็นศพของพวกพ้อง และแสงไฟจากชุมชน จึงตัดสินใจถอยกลับเข้าไปในป่า พอเข้ามาในชุมชนได้ เมแกนก็ถูกพาตัวไปที่ห้องพยาบาล และได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากได้พบกับผู้นำของชุมชน แคสเซียสก็บอกกับอบิเกลว่า พวกเขาควรจะรีบออกไปจากที่นี่ เพราะมนุษย์นั้นไว้ใจไม่ได้ แต่อบิเกลไม่ต้องการจะหลบหนีอีกต่อไปแล้ว เธอจึงไม่สนใจคำเตือนของเขา ต่อมาหมอได้บอกกับแคสเซียสว่าเด็กในท้องปลอดภัยดี แต่แม่ของเด็กคงจะไม่รอดแล้ว แคสเซียสจึงเข้าไปเยี่ยมเมแกน และพบว่าเด็กที่คลอดออกมาเป็นผู้หญิง เมแกนตั้งชื่อให้เธอว่าโฮป เมแกนขอให้แคสเซียสรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเธอ ก่อนจะมอบล็อกเก็ตครอบครัวให้กับเขา และเสียชีวิตไป ขณะเดียวกัน นอร์ตันตามมาจนถึงบริเวณป่า และพบกับศพของผู้คนที่กระจัดกระจายไปทั่ว ระหว่างที่เขาเดินสำรวจ นอร์ตันก็สังเกตเห็นชุมชน ในจังหวะนั้นเอง ฝูง Feral ได้พบตัวเขา และพยายามจะโจมตีนอร์ตัน เขาจึงรีบเปิดใช้งานเครื่องควบคุม ก่อนจะประกาศออกมาอย่างเย็นชาว่า ถึงเวลาแก้แค้นแล้ว ที่ด้านในชุมชน แคสเซียสกำลังดูแลโฮปและครุ่นคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไป ขณะเดียวกันอบิเกลก็เริ่มสนิทกับพวกวัยรุ่นในชุมชน และเข้าร่วมงานเลี้ยงเล็กๆกับพวกเขาในตอนเย็น กลุ่มวัยรุ่นได้ส่งเครื่องดื่มให้กับยามสองคนดื่ม จนเผลอหลับไป พวกเขาจึงได้แอบเข้าไปในอุโมงค์อบิเกลตามเข้าไปด้วย และได้พบกับรีโมทอันหนึ่ง เธอหยิบมันขึ้นมาดู จากนั้นโรเดริกก็เข้ามาห้ามเธอ และอธิบายว่าตอนนี้ทั้งเมืองได้ถูกวางระเบิดเอาไว้ และรีโมทนี้มีไว้เพื่อจุดชนวน หากพวก Feral สามารถบุกเข้ามาได้ มนุษย์ทุกคนจะรอดจากแรงระเบิด โดยการใช้ช่องทางใต้ดินที่ทอดยาวไปที่เขื่อนร้าง เช้าวันต่อมานอร์ตันเห็นยามคนหนึ่งอยู่บนเรือ จึงแกล้งเข้าไปขอความช่วยเหลือ พอจัดการกับยามคนแรกได้แล้ว Feral ตัวหนึ่งก็กระโดดลงไปในน้ำและปีนเข้าไปจัดการกับยามอีกคน จากนั้นนอร์ตันก็สั่งให้ฝูง Feral ทั้งหมดบุกโจมตี ขณะที่ผู้คนถูก Feral ฆ่าตายไปทั่วทุกพื้นที่ บางคนที่มีอาวุธก็ออกมาต่อสู้ อาบิเกลช่วยโรเดริกจาก Feral ตัวหนึ่งไว้ได้ ก่อนที่เธอจะแบ่งหน้าที่ให้กับกลุ่มวัยรุ่น คนที่มีอาวุธให้ไปอยู่ที่สูง เพื่อทำการยิงจากระยะปลอดภัย ส่วนโรเดริกจะพาผู้รอดชีวิตที่เหลือไปยังเขื่อน ขณะที่เธอจะออกไปตามหาแคสเซียส เมื่อความโกลาหลครอบงำชุมชน หมอก็รีบเข้าไปอุ้มโฮปเพื่อให้แคสเซียสออกไปตามหาอาบิเกล ฝูง Feral มีจำนวนเยอะมาก ในขณะที่กระสุนของพวกเขาก็กำลังจะหมดลง หัวหน้าชุมชนพยายามหนีเอาตัวรอด แต่เขาก็ถูก Feral สังหารในทันที ผู้รอดชีวิตข้ามอุโมงค์มาได้ จนถึงเขื่อน และรีบบอกให้โรเดริกกดระเบิดเพื่อทำลายชุมชน แต่เขากลับลังเล เพราะอบิเกลยังไม่ออกมา ขณะเดียวกัน ภายในชุมชน เฟอร์รอลยักษ์พยายามจะโจมตีอบิเกล แคสเซียสจึงคว้าไม้พายฟาดใส่มันอย่างแรง พอสัตว์ประหลาดล้มลง อบิเกลก็สังเกตเห็นสร้อยข้อมือของมัน และพบว่าเฟอร์รอลตัวนี้ก็คือพ่อของเธอ ความตกใจทำให้อบิเกลหยุดนิ่งไปชั่วครู่ จนแคสเซียสต้องเรียกสติเธอกลับมา และพาอบิเกลไปที่อุโมงค์ทั้งสองคนเข้าไปข้างในได้ทันเวลา ก่อนที่โรเดริกจะกดปุ่มระเบิดทำให้ทั้งชุมชน พังพินาศไปในพริบตา และสามารถจัดการกับฝูงเฟอร์รอลได้สำเร็จ หลังจากนั้นผู้รอดชีวิตพบว่ามีชายคนหนึ่งในกลุ่มติดเชื้อ ขณะที่แคสเซียสพยายามปลอบเขา เฟอร์รอลตัวหนึ่งก็พุ่งออกมา และฆ่าชายคนนั้นในทันที จากนั้นมันก็หันมาโจมตีแคสเซียส ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดจนล้มลงไปกองกับพื้น และในจังหวะนั้นเองเฟอร์รอลก็เกือบจะกัดแคสเซียสได้ แต่ครั้งนี้อบิเกลมีความอดทนมากกว่าเดิม เธอรอจนถึงจังหวะที่เหมาะสม ก่อนจะเหนี่ยวไกสังหารเฟอร์รอลได้อย่างแม่นยำ ผู้รอดชีวิตที่เหลือมองดูชุมชนของพวกเขาที่กำลังลุกไหม้และตั้งคำถามว่าพวกเขาจะทำอย่างไรต่อไปดี อบิเกลบอกว่าทุกคนสามารถช่วยกันสร้างชุมชนแห่งใหม่ที่เขื่อนนี้ได้ และแคสเซียสก็ได้ขโมยสมุดบันทึกของนอร์ตันติดตัวมาด้วย ซึ่งภายในมีคำแนะนำเกี่ยวกับการสร้างเครื่องปั่นไฟ จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ